ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้มงกุฎชิ้นใหม่ไปใส่กันนะครับ เรามาดูคลิปนี้กันได้เลยนะ และไอเทม limited ที่เราจะมาทำ quest กันในคลิปนี้นะครับ จะเป็นมงกุฎของ Fire Crown นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นมงกุฎประจำธาตุไฟนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้มงกุฎ Fire Crown แล้วมันจะใส่แบบนี้นะครับทุกคน และ map ในคลิปนี้นะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Tank Race นะครับ และขั้นตอนในการรับมงกุฎ Fire Crown เนี่ยให้ทุกคนคลิกที่โหมดของ Limited ยู จี ซี ตรงนี้นะครับ และเลือกไปที่ตัวมงกุฎ Fire Crown ได้เลย ซึ่งตัวไอเทมชิ้นนี้จะแจกจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นด้วยกัน และ quest ที่เราจะต้องเคลียร์เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม quest นะครับทุกคน ใน quest ข้อแรกนะครับ เราจะต้องทำการปลดล็อกเกาะ Candy หรือว่าเกาะของขนมหวาน และข้อที่สองเนี่ยเราจะต้องปลดล็อกเกาะ Medieval นะครับ ซึ่งจะเป็นเกาะในยุคกลางนั่นเองครับ จะเป็นประมาณพวกยุคอัศวินอะไรแบบนี้นะครับทุกคน และในข้อสุดท้ายนะครับ เราจะต้องปลดล็อกเกาะของการทำฟาร์มนะครับ และวิธีการที่เราจะปลดล็อกเกาะในแต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องใช้จำนวนในการ rebirth เนี่ยเพื่อทำการปลดล็อกนั่นเองครับ และตัววิธีการ rebirth นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่เมนูของการ rebirth ซึ่งการ rebirth ในแต่ละครั้งนะครับ เราจะใช้จำนวน win จากการแข่งขันเนี่ยมาทำการปลดล็อกการ rebirth นั่นเอง เช่นตรงนี้นะครับ ปลดล็อกการ rebirth เป็นครั้งที่แปดนะครับ จะใช้จำนวน win ทั้งหมดจำนวน สี่สิบ ล้านด้วยกันครับ ก็ให้เราทำการวิ่งแข่งเพื่อเก็บถ้วยรางวัลไปได้เลยนะครับ และเมื่อจำนวน win ของเราเต็มหลอดเมื่อไหร่เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดที่คำว่า rebirth ได้เลย แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบมงกุฎสวยๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมมาทำ quest ใน map นี้เพื่อรับไอเทมกันได้เลยนะ และคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบ๊ายบายก่อนละ